เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ สีสันภายนอกเงางามตามรูปนี้เลยนะครับ ราคาถูกมากด้วย 45,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ หน้าตลาดหน้าเต็นท์ก็ต้องมี 6-7 หมื่นนะครับ สีสันภายนอกเงางามครับ ภายในมีเบาะยับนะครับ ตามรูปนี่ครับ มียับมีขาดนะครับ ถ้าจะให้สวยก็ไปหุ้มเบาะกันหน่อยครับ ก็หลักพันเท่านั้นนะครับ ทั้งคันก็หลักพันเท่านั้นเอง หุ้มเบาะนะครับ นอกนั้นยังสวยก็ตัดแผงลายไม้ด้วยนะครับ คอนโทรลลายไม้ แผงเกียร์เป็นลายไม้ครับ รถเดิมๆนะครับ ผู้หญิงใช้นะครับ ช่วงล่างเก็บหมดเรียบร้อยนะครับ ผู้ขายเก็บทำมาให้แล้วครับ เหลือแค่โช้คหลังนะครับ เกียร์ก็ยกเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ถือว่าไปใช้ได้อีกยาวๆคุ้มๆเลย กับราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นเอง รถใช้ได้2ระบบนะครับ แต่เจ้าของใช้แต่น้ำมันนะครับ ไม่ได้ใช้แก๊สเลยครับ อันนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆคันครับ ดูกันเรื่อยๆครับ โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ มีแค่เบาะยับเท่านั้นเอง ก็เอาไปหุ้มกันได้ครับ ไม่มีปัญหากับการใช้งาน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ หารถสวยๆถูกๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้เลือกหากันเป็นประจำทุกวันนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปคัดกันเอง ครับ ถ้าถูกใจคันนี้ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่ตลิ่งชันครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ครับ เบาะมีขาดนี่นะครับ นอกนั้นก็โอเค บอดี้สวยๆนะครับ รอยพับรอยอาร์ค ตะเข็บเดิมๆ ไม่มีรอยชนนะครับ แบบนี้นะครับ เลขไมล์ 403,000 ครับ ไมล์ 403,000 สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ กับราคาถูกๆ เอาไปขี่กันหล่อๆได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ